ตั๊ก ศิริพรเผยสาเหตุแยกห้องนอน หลังอยู่กินนาน ยอมรับชีวิตคู่เปลี่ยนไป เป็นคู่รักรุ่นใหญ่ของวงการบันเทิงอีกหนึ่งคู่ ที่ครองรักกันมายาวนานมากๆ สำหรับคู่ของตลกอารมณ์ดี นุ้ยเชิญยิ้ม กับภรรยาสาวตั๊ก ศิริพร ที่ประคับประคองการใช้ชีวิตมาอย่างยาวนานถึงสองทศวรรษ และมีน้องภูเป็นโซ่ทองคล้องใจ ล่าสุดตั๊ก ศิริพรได้เปิดใจให้สัมภาษณ์ถึงสามีสุดเลิฟที่พักหลังนี้สะกิดบ่อยมาก แต่ก็ต้องแยกห้องนอนกัน ฝ่ายชายไปนอนที่ห้องรับแขก ส่วนห้องที่เคยนอนอยู่ด้วยกันนั้น ตนก็เอาหมามานอนด้วยแทน ตอนนี้พูดได้เลยว่ารักหมามากกว่าผัว เมื่อก่อนมีหมาทั้งหมดสี่ตัว พออายุเยอะขึ้นก็ค่อยๆหายไปทีละตัว จนตอนนี้เหลือตัวเดียว เรารู้สึกว่าเขาตัวคนเดียว หันซ้ายหันขวาไม่เจอเพื่อนพี่น้องแล้ว เรากลัวเขาเหงา สงสารก็เลยเอาเขามานอนด้วยตลอด ด้านสามีก็ไม่ได้น้อยใจเรื่องนี้ เพราะรักหมาเหมือนกัน แต่เขาไม่รู้ว่าเรารักหมามากกว่าเขาหัวเราะ และไม่ให้สามีนอนด้วยกัน เพราะกลัวนอนทับหมา